สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปที่จะใช้ทำนายในเรื่องของดาวพระพฤหัสนะครับที่กำลังจะย้ายเรือนชะตานะครับจากราศีพิจิกนะครับไปสู่ราศีธนูนะครับว่าจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างในแต่ลัคนาราศีกันนะครับ ดาวพระพฤหัสนี้นะครับผมขอเกริ่นในเรื่องของดาวพระพฤหัสก่อนนะครับว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นดาวศุภเคราะห์นะครับ เป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตาในแต่ละบุคคลนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับดาวพระพฤหัสนี้นะครับจะโคจร ในแต่ละช่องในแต่ละราศีเนี่ยนะครับก็จะใช้ระยะเวลาโคจรประมาณหนึ่งปีเต็มเลยนะครับแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ พระพฤหัสเดินโคจรในช่องใดก็ไม่ถึงหนึ่งปีนะครับเดินไปเดินมาอย่างนี้นะครับก็เลยทำให้ว่ามีผลกระทบทั้งดีทั้งร้ายให้กับบุคคลต่างๆนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพระพฤหัสเนี่ยนะครับโคจรในราศีพิจิกนะครับได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับแต่เดี๋ยวตั้งแต่ช่วงวันที่ สามสิบ ตุลาคมปีหกสองนี้นะครับจนถึงวันที่ สิบหก มีนาคมดาวพระพฤหัสจะโคจรเข้าไปสู่ราศีธนูนะครับ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรบดีนะครับเกษตรบดีมีความหมายไปในทางที่ว่ามั่นคงนะครับมีในความหมายไปในทางที่ว่า อุดมสมบูรณ์นะครับพอเพียงพอใช้พอดีนะครับแต่ดาวพระพฤหัสถึงแม้จะเป็นดาวทางด้านทางสุภเคราะห์เดินไปที่ไหนก็ตามนะครับจะไปช่วยในลัคนาราศีจะไปช่วยในเรื่องราวต่างๆของแต่ละบุคคลเนี่ยนะครับก็จริงอยู่นะครับแต่บางครั้งเนี่ยดวงของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันนะครับดาวพระพฤหัสเดิมทีแล้วอาจ จะมาจากตำแหน่งที่ ให้โทษก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยจะมีผลกระทบในเรื่องใด อย่างไรนะครับให้กับหลายๆบุคคลนี่นะครับก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ลัคนาราศีพฤษภนะครับในช่วงปัจจุบันนี้นะครับดาวพระพฤหัสนะครับก็เคยโคจรก่อนหน้านี้นะครับโคจรไปในเรือนมรณะนะครับไปสักครั้งหนึ่งแล้วนะครับแล้วพอพฤหัสยกกลับมานะครับมาเล็งลัคนาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภก็เลยเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับหลายๆคนนะครับก็ อาจจะขายบ้านนะครับขายรถนะครับเพื่อนำไปจ่ายให้กับหนี้สินที่ตัวเองพัวพันอยู่นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้นะครับดาวพระพฤหัสเองนะครับยังยืนในตำแหน่งเดิมอยู่คือตำแหน่งมหาจักรนะครับให้คุณกับดวงชะตานะครับ เดี๋ยวพอจังหวะวันที่สามสิบตุลาคมปีหกสองนี่นะครับจนถึงวันที่สิบหกมีนาคมปีหกสาม ดาวพระพฤหัสนะครับจะโคจร เข้าไปในเรือนมรณะอีกครั้งหนึ่งนะครับช่วงจังหวะนี้จะไปเจอพระเสาร์นะครับแต่ก็จะไปเจอพระเสาร์เป็นไปในช่วงตั้งแต่สามสิบตุลาคมจนถึงสองมีนาคมนะครับเดี๋ยวเสาร์ก็จะย้ายออกไปนะครับ ในจังหวะที่ดาวพระพฤหัสนะครับโคจรไปร่วมเสาร์ นะครับ ก็จะทำให้ว่าอาจจะมีความตึงเครียดสักนิดนะครับในเรื่องของสภาพคล่องทางการเงินที่จะเกิดขึ้นนะครับรวมถึงว่าในเรื่องของงานต่างๆที่จะมีเข้ามานะครับทำให้ว่าจะทำอะไรนะครับถามว่าประสบความสำเร็จดีไหมนะครับก็ต้องตอบว่าพระพฤหัสเมื่อยกขึ้นไปในเรือนนี้แล้วเนี่ยนะครับการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับก็จะประสบความสำเร็จได้ดีนะครับแต่ว่าการประสบความสำเร็จมันจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับจะต้องต่อสู้ดิ้นรนนะครับจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคซะหน่อยนะครับถึงจะประสบความสำเร็จเหนื่อยมากไหมนะครับตามดาวคู่นี้ก็ต้องตอบว่าเหนื่อยมากหน่อยนะครับเพราะว่า ดูแล้วเนี่ยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ได้จะยื่นมือเข้ามาช่วยอย่างเต็มที่นะครับเจ้านายอะไรก็ไม่ได้ยื่นมือช่วยอย่างเต็มที่นะครับอาจจะมอบหมายเนื้องานมานะครับแล้วก็ให้เราไปหาช่องทางหาลู่ทางในการต่อสู้ฝ่าฟันเอาเองนะครับจะเป็นในลักษณะรูปแบบนี้ เพราะฉะนั้นนี่นะครับทางแก้ไขของเราก็คือนะครับมันจะมีรูปแบบเดิมๆที่คนเก่าเขาเคยทำเอาไว้นะครับหรือว่ารูปแบบเดิมๆที่เราเคยประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหา ในเนื้องานนะครับแบบนี้นะครับก็จะนำ ลักษณะแบบแบบนี้นะครับนำมาใช้นะครับก็คือนำความรู้เก่าๆข้อมูลเก่าๆนะครับนำมาประยุกต์ใช้นะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีพฤษภเวลาได้รับมอบหมายงานมาเนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งท้อใจไปนะครับ เพราะว่าความสำเร็จนั้นรออยู่ข้างหน้าเลยนะครับแต่ว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยนะครับไม่เหมือนกับ ช่วงจังหวะอื่นๆของชีวิตของเราเนี่ยนะครับ แล้วก็นะครับถ้าสมมุติว่ามันไม่ไหวจริงๆแล้วเนี่ยนะครับจะไปขอคำปรึกษาเจ้านายได้ไหมได้ครับแต่ว่าเราจะไปขอเปิดเผยอย่างเช่นว่าเราเข้าประชุมกันนะครับยกมือถามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแหมอาจจะเป็นที่คอมเมนต์ได้นะครับบางทีเราก็เดินเข้าไปคุยกับท่านเลยนะครับว่าแนวทางแบบนี้แก้ไขยังไงแนวทางแบบนี้ยังไงดีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่จะเป็นไปตามดวงดาวที่มันโคจรเข้ามาทำให้เป็นเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าทำในลักษณะรูปแบบนี้แล้วก็ถือว่าดีนะครับหรือบางครั้งเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้เป็นพนักงานเนี่ยนะครับเป็น ในรูปแบบของธุรกิจส่วนตัวนะครับก็อาจจะ ไปขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่โดยการที่จะต้องมีผลประโยชน์นะครับกลับไปยื่นหรือไปมีข้อเสนอไปให้ท่านหน่อยนะครับหรือว่าเวลาเราเข้าไปพบเนี่ยนะครับอาจจะต้องมี กระเช้าไว้สักนิดหนึ่งนะครับก็จะทำให้ว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้นดูรื่นขึ้นนะครับ มาพูดถึงทางด้านการเงินกันบ้างนะครับ พระราหูนะครับยังคงโคจรในเรื่องของการเงินนะครับทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับยังคงมีรายจ่ายนะครับจากหลากหลายช่องทางเข้ามาอยู่นะครับดังนั้นแล้วนะครับเมื่อดาวพระพฤหัสเข้ามานะครับเป็นตัวเตือนเป็นตัวบอกนะครับว่าจะทำอะไรต้องใช้หลักเหตุผลในการใช้จ่ายดูนะครับว่า สมดุลไหมนะครับหรือว่าจ่ายไปเนี่ยที่จะจ่ายออกไปเนี่ยนะครับ มันคุ้มค่ากับที่จะจะจ่ายไปหรือเปล่านะครับเพราะว่า ถ้าไม่รู้จักการ คอนโทรลเงินนะครับการควบคุมเงินให้มันดีๆเนี่ยนะครับจะมีปัญหานะครับกลับเข้ามาในระยะยาวได้นะครับ ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ดาวตัวเองก่อนนะครับว่าดาวพระราหูนะครับยังคงครองเรือนอยู่ในเรือนนี้นะครับไปจนถึงวันที่สิบกันยายนปีหกสามนะครับการใช้จ่ายเงินของเรายังคงต้องใช้อย่าง ระมัดระวังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอ ระยะยาวแล้วเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายมากจนตัวเรานั้นนะครับ ไม่พอจ่ายก็ได้นะครับ แต่ในข้อดีเนี่ยนะครับของดาวพฤหัสนะครับพอยกขึ้นมาในเรือนนี้นะครับ มาร่วมกับเสาร์ได้ตำแหน่งของดาวคู่ศัตรูก็จริงนะครับแต่ไปตกในเรือนมรณะนะครับบางครั้งปัญหาเก่าๆปัญหาเดิมๆอะไรของเราเนี่ยนะครับก็จะได้รับการแก้ไขแล้วก็จะจบลงนะครับทำให้ความตึงเครียดในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องการค้าเรื่องการลงทุนที่ทำให้เราปวดสมองนะครับมันจะรู้สึกผ่อน จะรู้สึกเบาขึ้นนะครับ ตัวเราก็เลยจะต้อง คิดหาวิธีในการ ที่จะพัฒนาตัวเองนะครับหรือหาช่องทางในการหาเงินเพิ่มเติมนะครับก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีอีกช่วงหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับว่า งานหนักเหนื่อยไหมงานหนักเหนื่อยนะครับแต่ว่าสำเร็จไหมคือสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรนะครับ เมื่อฟังคลิปนี้แล้วก็ต้องรู้เลยนะครับว่าจะสำเร็จแต่ต้องฝ่าฟันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดแชร์ให้กับช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ให้กับทีมงานที่มาร่วมกันด้วยนะครับ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลายนะครับช่วยปกปักรักษาชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ให้มีช่องทางในการทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย การงานเจริญก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงมีความสุขตลอดไปเลยนะครับขอบพระคุณครับ